สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีอีกจักคลิปก็แล้วกันครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ เออ ฝากตอนเฮ้ยเขาถามหาผู้ปิดคลิปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนพี่น้อง คือได้ยินเสียงบ่อยๆ
อ้าวหัวว่าสูบเนี่ย
นี่หยังก่อปุ๊กลุกว่าหยังก่อครับ ปุ๊กลุกปุ๊กลุกว่าหยังก่อ
เออ
โอ้ยโอ้ยเนี่ยอีหยังอ่ะ
เดี๋ยวน้ำห้อนลวกปากมัน
เออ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 ไม่หยังอ่ะ
มาที่แรกกันใจอ่ะ
ไม่หยังอ่ะ
แล่นเฮ็ดหยังล่ะ
ใจมาสิตีละครั้งแล้วยกหนึ่งมาเลย
มี
ต่อให้ฮับผัว
เอาไหมแม่
มีเขาจ้ะ
แม่ขอเรียนทั้งเจ้าแม่เศร้าหนึ่ง
อย่าว่าเก่งนะผัวจากวันเลยกับต้นไม้เก่งเด้อ
เออขอเรียนทั้งเจ้าเศร้าหนึ่งแม่
พี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอามือนี่นะคือเกี้ยงแล้ว
นี่เกมครับ
เอาค่ะค่ะเอาค่ะค่ะ
มาหาอาจารย์
ตั้งแต่ช่องกูยังไม่มีเวลาติดตาย
แม่แม่เขาบอกอาจารย์แต่แบบ สิเมื่อสิเมื่ออันนี้สิเมื่อบ้าน
โอ้เพิ่นมาบอกกัน
โอ้มีคนมาหาอยู่ อ๋อเขาบอก
จะไปไหน
เจ้าในเจ้าในจะว่าพอเห็น
จะไปไหน
ไปแล้ว
แล่นตามมากันนี่
อืม
ไปแล้วครับ
ไปได้ล่ะ
ให้อีกแล้ว
ไปไหน
ไปที่ชอบที่ชอบ
โอ้ยเบื่อบ้าน
ให้อีกแล้ว
เอาประกาศยกมาหอน
เอาเอาเนี่ยเอาเอา
หมู่บ้านสิไปน้ำสร้างมื้อนี้สิไปน้ำเต้าเบิดบานนี่
ไปไหนล่ะ
โอ้คือจะเสียแต่ว่า
เออมาเหลือใจเลย
โอ้ยห่อน
เออก็ไม่ใส่นี่กางเกงยีนเนี่ย
ว่าสั่ง
ต้องพิเศษ
สั่ง สั่งตัดพิเศษด้วยเนี่ย
เปิดว่าเป็นในตัวยั่วน่าจะใส่เขาหอยไว้ใส่ได้ให้เลย
โอ้โหมาไปท่วงถืออันเอออาจารย์ไปซื้ออยู่แถวใดนี่
ไอ้อยู่ขอนแก่นไหม
การทิ้งเสด็จสามคนไปนี่
ไอ้ประตูน้ำไหม
เขาสิมีเป็นขายเป็นล้านบ่
มีอยู่ร้านเดียวเบิดตลาดนั่น มีร้านร้านประจำก่อนเลย
แสดงว่าขั้นส่งขาดนี่หาซื้อกรุงเทพบ่ได้เลย
บ่บ่
ต้องมาซื้ออยู่ประตูน้ำขอนแก่น
มาซื้อประตูน้ำขอนแก่นอย่างเดียว
อื ม <laughs> โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้ว
โอ้ยสิได้
มองนะ
โอ้ย
กินกับหยังเดินหนีที่หูหูดู
มาแดกกันเลย
แก้ว
ไปวะ
เอา เอกเอาหยังมากินนี่เอาหยังมาสู่หมูกินนี่
ได้
ไอ้ที่ขายสมมันไปโคตรแมวมันใส่ย่าง
ได้กระติบไหม
เบอร์เห็นน่ารัก
มันสีขายสม
ใครอ่ะ
โพด
ติบไหม
ที่ขายสมมันนะ
นี่เดี๋ยวเอกมันก็ขายแหม
เอาสมมาขายหรือเปล่า
ขายส้มบ่
บ่เอาเอาบ่ซื้อเอามันยางวนไปวนมาจนทางเป็น
ส้มมัมบ่
ซื้อแล้วซื้อทู่เหี่ยวหนึ่งแมมเลยสามห้อยอะไรครับหนึ่ง
ห้อยเบิด
เออของไผอ่ะของ
อีห้าขายสม
โอ้
อันนั้นแหม่ต้มหนังวัวเพิ่นนั่นแหม่ได้สามตอนยี่สิบแหม่
บ่เกี่ยวเด้อ
ย่างมาขายข่อยอยู่
เอกกินว่าขึ้นเลย
ข่อยข่อยเลยบ่ซื้อ
แต่ว่ามันแม่งคือซ่อนมาสั่นกูนับได้สิบสี่ตัวเนาะ
กินว่าขึ้นเนาะอันนึงกินได้หลายคำเนี่ยเพราะว่ามัน
เอาแมงกีซ้อนมาขายพร้อมบ่
เออ
อันผู้หิวขายเมื่อคืนนั่น
อันเป็ดออกทางเป็ดออกอันอยู่ในทางมิตรไข่ได้แค่ไม่กี่ซ่อนพะนะ
<laughs>
จะหน้ากากแล้วเนาะ
เออเอากินกินปุ๊กลุกกิน
เออกินอยู่จ้ากินอยู่
อันนี้หัก
คือบ่ตำบักทั่ว
เอาเลย
บออันนี้หัก
กินแน่
เอากินเลย
บออันนี้หัก
หากเพิ่นจังแบ่งให้กินแซ่บแซ่บสมเพิ่นฮักวะ
แซ่บอยู่
โอ้แซ่บอยู่แซ่บอยู่
สิเข่ากับมึงบ่เนี่ยมันเฮียบ่
โอ้ย
เอาธรรมดา
จ้ามาบันไดก็อีก
อิหยังอ่ะ
ไปยอกันก็เจ้า
มันได้อิหยังอีก โอ้ยไปหัวซ่า
โอ้ยอยากให้ทั่วโลกกูจะบ้า
เอาเอาคือวางสั้นหมู่เขาคือย่านทั่วแต่ทั้งนี้คือย่านอยากให้ทั่วลงแท้
เพื่อนเนี่ยนั่นเนี่ย
มาลงโลด
คนไปเบิ่งไหล
คนยังหุ่นจักไปหลาย
ติ
โอ้ย เพื่ออยากเพื่อนน่ะเหรอของเจ้าของนี่เหรอ
โอ้คันทั่วลงนี่คนหูจักบ่ ใครซื้อรถทัวร์นี่ก็
ไอ้ฟ้าวะ
ยากจังไหน
บ่บ่
เออซื้อกระเป๋าไปหาแล้วคนนักแขน
โอ้โอ้มาสั่น
เปิดพาวให้เขา
มามาสิกินข้าวบ่
เบาๆนึงดอก
เออเอาเอา
ไปปั๊บรถเนาะ
โอ้ ถือมาตายบ่นักแท้
เอาเบียร์สองลังมันแน่เนาะ
โอ้ หัวข่อยชักกินโลดพี่น้องมึงเนี่ย
มาหาเสียงค่ะพี่น้องมาหาเสียงมาพอเพิ่นกินข้าว
เออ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  อืม
ปฏิบัติทานไงหนูเล็กเดี๋ยวกินน้ำเพิ่น
เออเออ
พบปะประชาชนก็เออ
พบปะประชาชนสสค่ะ
เออ
หน้าปลาสิ
เสือกเสือกคนดี
สสกับเสีย
โอ้โอ้คือทีมบ้านนี่
สาธุเธอนั่นแหละเอาไปพูดไงยาพูดไปเลย
นี่เนาะคอยต่างหางไม่ไม่แพ้ไก
โอ้ผู้ปั๊บสุเทพต้นไหม
ฮะไผ
นั่นเด้
เป็นยลี่อ่ะ
แม่น
ไปไปได้ไหมครับตั้มไปดูไหม
ว่าแต่
อยากกอกระแสปัญญาลี่จังเลย
สุเทพบ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ พ่อ เขาจิหิวซอย เขาจิหิวซอย
เขาเขาไหน
นี่เด้นี่ปุ๊กลุกนี่
บ่บ่บ่ไปไปไป
สุเทพสุเทพ
ถ้าถ้าถ้ามันผิดก็พอเงี้ยแหลมมันเชียร์กันได้แล้วไปบอกมันอ่ะ
บ่ สุเทพแม่จิหิวซอย
บ่เคยมากันเจอเด้อคนเถื่อน แหลม
เออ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 อิ่มไป
กำลัง
โอ้ย
ถือโอกาสใส่ข้าวเหนียวไม่เมื่อเลยนะครับ
อีหยังอีกบาดนี่
ฮะ อวดอวดกระติบไหม
ว่างบ่
ไม่ว่างอ่ะ
ถือกระเป๋าให้แน่
ไม่ว่างเลยเขาปลุกลูกอ่ะ
เออ
เป็นขี่ขามันต่อไป
สุเทพไหม
บ่แม่นบ่ บ่แม่นจังซั่น
เอาสรุปเป็นกี่ขาบ่
โอ้ดีเนาะ
เออ
กูบอกไม่กล้าขายสมเลย
บอกว่า
มาตัวนี้บอกไม่มาตัวนี้ครับ
บอกว่า
มา
ฮะ
บอกว่า
ว่าปลุกลูกตีมันขาตีมัน
<laughs>
ตีจนเศร้าตีจนเศร้า
ตีสมเขานะแต่ว่ากินจนเบิด
กินเบิด
โอ้โอ
บ่กินไง้เนาะสามห่อเลยคำหนึ่ง
ที่สมเขาพี่น้องโอ้ยผู้ใดมาขี่ใส่นี่น้องมันแตกสวดๆอยู่บ้านนี่
ว้าย กินเข่าแล้วมาเราเลี้ยงกี่อยู่นี่แม่
มันหนักกระเป๋าแม่บ่เท่ากินจักเทื่อแหม่
กินข้าวปั้ง
หืม
เออ
ว่างไว้ก็ได้ดอกกระเป๋า
บ่ล่ะมันสิเปื้อนมึงในพี่น้องถือกระเป๋าให้เพิ่น
เอาได้กระเป๋าแม่มาเด่น
เออ
โอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไป
อย่าเรียกมาก
บ้านเอกก่อน
อ่าเออ
นี่ยังอะ อะไรอะ
เปิดรถให้ผมหน่อย
อะไรจะไปไหนอะจะไปไหนอะ
จะไปกินไก่ตี
ไปบ้านเอกเหรอ
อยากไปบ้านพี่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 ไม่ชวน
พี่เคยพี่ พี่เคยไปแล้วบ้านเอกอะ
ทำไม
อย่าไปเลย
ทำไม
ขอเตือนว่าอย่าไป
แต่ว่าอย่าไป
ที่นอนก็ไม่มี
โอ้ยเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา
น้ำก็ไม่มีให้อาบ
โอ้นี่ปัญหาใหญ่อยู่
ข้าวก็ไม่มีให้กิน
โอ้นี่ยิ่งปัญหาใหญ่เลย
น้ำกินก็ไม่มีให้
โอ้
เพราะมันเอาให้ไก่มันหมดเลย
โอ้ บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดกิน
ไปบ้านล่ะไปบ้านได้บ้านล่ะ ไปบ้านได้บ้านล่ะ
อย่าไปอย่าไปค่อยไปเลยทน ผมไม่น่ากินด้วยกัน
มึงไปตอนไหน ตอนคือกูเฮือนเฮ็ดบ้านแล้วเนาะ
เรื่องรถค่าหากินยากดอก
โอ้ยมีอยู่
นกท่าเตรียมอยู่
เออเทั้งไข่เทั้งนก
แกไปว่ากับพี่เมีย
นำไปเอาอยู่รถอ้ายเด้อ
ว่างมาสั่นละ
เอาว่างได้สั่นเอาว่างให้เพิ่นสั่นนะ โอ้ย ข่อยก็เป็นบ้าหิวโตโซโตโซอยู่ บ่แม่นหน่อย ฮะ ก็บ่คิดพ้ออันนี้ล่ะ นอนนี่ติมื้อนี้
ไปน้ำรถนี่ล่ะรถอยู่ใดก็สิอยู่
รู้รถเพิ่นก็สิอยู่นี่ล่ะมื้อนี้เพิ่นพักแรมอยู่นี่ เสียนนท์ครับ มาแต่ไสครับ
จุกละแมวบองเนี่ยก็เจ้าบอกฟังไหมลูก วอช่องไป
ก็ถือว่าเขาวางที่
ครับ
จุงกระแมวน้อยตัวลุงพูน
โอ้จุกระแมวน้อยตัวลงพล
แมน ไปว่าน้ำมันบัด
โอ้ยสร้าง สร้าง สร้าง เจ้าตัวคอย
นี่เรียนมาแล้วศึกษามาอย่างดี
นี่จูกะ แมวน้อยตัวลงพลไปถือ
อ่า
เอาก็นี่แม่ไอ้
เอาสิเสื้อเจ้าสิ
เจ้านี่แบบเจ้าจะย้ำอยู่สองคนไหม
โอ้ยเจ้าสิ
อยู่สองคนแบบจูกระแมวบองประโอนจะบอกผมไหม
เออแมนมันไม่ถูกมันต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
จูกระแมวน้อยตัวลงพล
แมนเนี่ยถูกต้อง
เดี๋ยว แม่นเจ้าสิเสื้อขอต้นฉบับของแท้หรือเสื้อของเทียมเดี๋ยวนี้เอา
ต้นฉบับบางทีก็เพี้ยนนะ
โอ้ยมันไม่เพี้ยนหรอกเอาจูกะไปอะไรเอา
มันเจ้าเสื้อต้นฉบับหรือสีเสื้อเชียงเหนียเสียนนท์
ฮะ
จุงจุงกะแมวบักโทน
จูกระแมวบอกโพลน้อยตัวลงพล
เออ
จุงกะแมวมันบักโทน
จุงกะ
แม่บักโทนตัวลงโคน
ตัวลงโพนตาม
เออเออ มันค่ารถมึงผู้เดียวนะเอกรถผู้ใดก็ออกบ่ได้ย้อนรถมึงผู้เดียวอ่ะ
เข้าไปในเบิด
มึงหูปะ
เข้าไปใน
เสียนนท์ว่านี่ปะครับ
เดี๋ยวอีกไปไอ้ตีสมเด็จไปบ้านไม่ใหญ่แฟน
สีสมเด็จ
เมียน
สีสมเด็จอยู่ไสบัด
บ้านเราใหญ่เราเหงาร้อยเอ็ด
เอาเอาไอเอา
เอ้าที่สมเด็จบ้านข่อยต้น
เอาไอ โอ้ยเห็นบ่น่ะ
แม่นบ่
เนี่ย
เออ
บ้านยังก็
บ้านเราใหญ่เราเหงาแม่
โอ้ เดี๋ยวเอกเก็บศาสตร์แล้วนะ
บ้าน บ้านไม่ใหญ่เขาอยู่นั่น
แค่บ่นี่ เอาไปพอไปเก็บ
แมวน้อยตนลงโพนปะนะเอานี่ไหม
แมน เอาถึกถึก
กระถามเราเบิ่งนี่ไหมนี่ไหมครับ
แมน
นี่
เพราะว่าทนสอนผิด
ครับ
ทนพูดว่า
คุณกระแมวบงประโอน
มันต้อง
โอ้สวัสดีหนึ่งพันคนพอดี
จูงกะแมวน้อยตัวลุงพูน
อืม
อืม ถูกต้อง
ครับ
โอ้ยไล่สุดตีนี่
เมียนครับ
เอาเขา
จูกาเมียวรอยตัวลงโพนจะ
เบิดละได้หนีบ่มีมุกล่ะไปพุ่นเบิดล่ะเบิดมุดมุกเขาสดเบิดล่ะโอ้
หมูเข่าสด
เออช่องไผเนี่ยครับ
ต้องไปครับ
ช่องเทียนนท์ดีครับโอ้สวัสดีครับพี่น้องครับฝากช่องหน่อยๆเขมกมลชัยรับเพื่อน
เมียนครับ
OFFiCIAL เลยนะครับฝากนะครับ
ช่องน้อยๆไปดิ
เอากระเป๋าบ่มีเงินพ่อกระเป๋าบ่มีเงินเงินเข้าไปเบิดแล้วเหลือแต่กระเป๋า
แล้วพกมาเขาเห็นบัตรประชาชนนะเขาจะเคลียร์ไปเลยพกมาทำหา
<laughs>
เขาเคยเอาไปไปเฮียน้ำทางไหม
โอเค
บาดนี้น้ำหาภาษาปากกาไม่กินใครได้เลยไอ้ไอ้ได้
เออเออเออ
เขียนเลยพกมาทำหาเลย
เออ
อ่า
<laughs>
ป๋อบอกไงไหมค้าสอบกันไหม
ตื่นไป ตื่นไปพอดี
บ้านตื่นบ้านตื่นแต่ว่ารถไหลเอง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว นี่หันละ
มือแรกไม่ได้ล้ำสอดแจ้ง
อืม
มือสองมาล้ำสอดแจ้งมือสามมาล้ำสอดแจ้ง
อืม
นี่ครับก็เลยเป็นที่ละ
ต่อไปแล้วก็จะเป็นอย่างที่ <laughs> อันนี้
ดีบอกฟัง ผ่านทางช่องแล้วมันตกฉาก
ใคร
มันหนัก
ผู้ใดตก
นั่นแล้วตกฉาก
บบอดบ่
แม่น
ตกกูฉากจริงๆแล้วเป็นเคยทั้งหกเลย
มื้อนี้ก็ตกคักเลย
เป็นยังไง
จบแบบเท่ๆบ่หัวซาเลย
บ่ขึ้นเลยบ่
<laughs> ว้า
ลืมประกาศพี่น้องวันที่สิบสี่เจ้าภาพเรียนมหาวันที่สิบสี่บ่มีบ้านข่อยสิบห้าแม่
เออ
พี่น้องไล่สุด
โอ้เราเราเราอันนี้
ธรรมดาครับเราเราเราบ่ได้นอนครับ
เราอันนี้แล้ว
เมื่อคืนนี่ข่อยก็ตกฉากคือกัน
จากไหนบ้าน
กินยากินยาตะเวนกินทิฟฟี่ก็แก้แพ้เพราะอาการมันเป็นหูว่าคือสิไข้จะหนาวนี่เลยกินเลยนอนลืมต่อไฟแอร์ให้ทุกตาเขียนมาหาข่อยนะที
อืม
เจ้าคือบ่ต่อไป
ทีสองควันไฟมาทำหน้าที่มาซะ
เออ
เออ
<laughs> บ่ต่อไปอ่ะ
ข่อยหูเมียกันตีสี่เขาเตยล่าแล้วสิมาต่อไฟอย่างงามนี่สิเมียบ้านแล้วเลยว่าข่อยบ่เห็นข่อยบ่ได้เบิ่งเวลาข่อยได้พิมพ์สิมาต่อไฟอย่างงามนี่เตยล่าแล้ว
เออเออ โอ้ขอท่าขอท่าเมื่อดอกเมื่อดอกเสียนนท์
ครับผมอ้าว
ครับสวัสดีครับ
จูกะแมวน้อยตรงพล
จุงกาแมวน้อยตัวลงพล
ครับ
จุ่มพระจุ่มพระ
ครับผม ครับผมครับ
โอ้ยจะค่อยตัวไปแล้วป่ะ
โทษตัวเจ้า
อันนี้ปักแรมอยู่นี่ครับปักแรมอยู่นี่ครับอยู่นี่เพราะว่า
โอ้คือหอบเถอะเด้อนี่
มีของโทษนั่งไปแล้วเออว้ามีของบอกโทษนั่งจออย่างกับบ่าวซะดอก
เออ อ๋อเฝ้าเมียนเร็วๆหมู่เขาอยากนงอยากนอนแล้ว
นี่นี่
เอาเร็วๆเร็วๆสิไปบ้านนะบ่เนี่ยไปบ้านเฮาที่ละจะข้าวจะเมื่อไป
มันไปจะข้าวเองไปหลายมองแท้
ว้ายแต่มันครบตัวมีเวลามาไกลๆเป็นหยังว่ามาไกลบ้านเฮาคือบ่ไปเด่นบ้านเฮาวะ
พ่อค้ามาขายกับเขา
ฮะ
พ่อค้ามาขายกับเขา
โอ้โอ้โอ้ย
พ่อค้าขายกับเขา
โอ้เฮาก็ตื่นเฮาก็ตื่นเฮาก็ตื่นเขาเก็บแล้วเบิดแล้วบอส
เอ๊ะแบบนี้อีก
เขาเก็บละเอียดเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับสมาชิกทุกคนนะครับ
สวัสดีผู้ใดเขาเมื่อเบิดแล้ว โอ้ผู้พักแรมผู้พักแรม เอาครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ควรผู้นั้นผู้นี้ในซ้ำนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะขอคลิปต่อไป ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามขอบคุณความหักความแพงจากทุกหม่องทุกบอลครับนะครับ
มึงเงินแท้
ว่ากันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้แน่กันแล้วกันนะครับขอบคุณพี่น้องจากทุกหม่องทุกบอล ครับฝากกันคลิปหน้าครับเดี๋ยววันที่สิบห้าเจอกันอยู่ยโสคือเก่าครับฝากกันคลิปหน้าสวัสดีครับ